สวัสดีครับ พ่อพี่น้องชาวไก่ชนวันนี้พามาอัปเดตเจ้าลีโอ เพิ่งมีเวลาเข้าซุ้มครับ ผลเจ้าลีโอ ยกมาครับเสมอ แต่ก็เป็นต่อขาดครับ
ตื่นพี่
ไม่สามารถเอาคู่ต่อสู้ออกได้ต่อก็โค่น
หัวอีกที
เราไปตุ้มไหม
เออตุ้ม
วันนี้
คุมผ้า
ตอนเย็นๆ
เจี๊ยบหายแค่ไอ้เหี้ย
อากาศดีๆมาอัปเดตให้พ่อพี่น้องชาวไก่ชนที่ติดตาม
มึงยังไม่เลิกหอบอีก
รับชม
เราไปต้องพักนึงแล้วมันยังไม่เลิกหอบอีกเหรอ
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ พัฒนากันต่อไป ครับผม สวัสดีครับ
แน่นอน